เอลโซไปไหนจ้าหนีรอดหรอหนีไม่รอดหรอกนะจ้า bye
รำคาญกระเทย
โอ้ยเออเลิกคือเป็นอะไรกับฉันปะเลิกมันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวแพ้ได้เลยเนี่ยว่าจะรวบสี่เหรอเวอร์ฝันฝันค่าฝันแล้วแก๊กเมสาวเดินนำขบวนไปซิตี้ก็ตามอยู่นะเอ้ยรูดรูดรูดหมูราดอเดี๋ยวจะรูดให้เยี่ยวลาด ตัวแม่เล่นกันสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเล่นลอเรียลรอกีที่ทุกคนรอคอยอีกแล้วนะคะปา skin นี้เอาป๊อกโกแลตไปกินเอาไม่ใช่นะคะ skin Apocalypse นั่นเอง ซึ่งเอาดี skin เนี้ยแทบไม่เห็นคนเล่นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเชื่อว่ามันก็ดูสวยดีนะคะ ราคาก็จัดเต็มมากเลย สามพัน กว่าปองนะ ระดับ miracle ไหน main ลอเรียลใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันเร็ว แล้วในตอนนี้ซินดี้ก็ได้มาตะลุยโหมดที่ทุกคนรักนะคะโหมด cov ซึ่งสังเกตสมาชิกในทีมคือทำไมมี carry สองคนคะยังไง ถ้าให้ดูจากดาวอังคารก็พอจะรู้นะคะว่าเฟนิกเนี่ยวัยรุ่นเก็บเม็ดแน่นอนน่าจะหิวแต้มนะคะเรื่องปกติละค่ะ เพราะว่านี่โหมดอะไรโหมดหมาเอ้ยไม่ใช่โหมดที่ทุกคนรักนะคะโหมด cov ถ้าพร้อมจะเจอความมีหน้าสันตโลแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go เห็นไหมบอกแล้ววัยรุ่นเก็บเม็ดแน่นอนนะคะเฟนิกเป็นเขียวแล้วแต่ว่าโชคดีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอารูเก้มา off ไงน่าจะสู้ไหวนะคะณจุดนี้แล้วเปิดมายายลาบูบูมันมันหน้ามันโหนกอะไรอะเข้าไปเวทฟ้าเลยแบบเฮ้ยแก๊กฉันตัวแตกจะไม่ให้ความตาลแกเสียเปล่านะแกรกนี่ฉันเอาคืนให้แล้ว และยายลูกมันค้างค้างอะไรคะลงไปนอนกับแม่เธอไป แล้วความมันมันไม่เข้าใครออกใครล่าสุดมันเข้ารอเรียวแล้วค่ะไปค่ะรำเลยรำค่ะป่ะเอ้ยเอลานอจะหนีไปไหนจ้าพนมเอ้ยจะหนีไปไหนโหแล้วนางรอดเฉยเลยเออลามินี่ก็ได้ค่ะอีลาบูบูเนี่ยโอ้ยแต่ว่า skill มอด oh my god แล้วนี่มันต่อยลูกมันต่อยฉันและไอ้รูเก้นี่ก็มาจากเลนล่างเลยโอ้โหคืออะไรอ่ะคือลุมเวอร์ได้นะเดี๋ยวเจอเลยลุมหล่อลุมหล่อนี่ไงเอลสูรับกรรมไปก่อนซะแล้วยายลูบูบูมันหล่อมันหล่อหล่อนมันถึงกับต้องฟิกเข้าป้อมมาแซ่แล้วยายเด็กผมติ่งนี่มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวคะเนี่ยออกไปแล้วนางแก๊กก็ดึงมากระทืบหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหพี่จะโหดไปไหนอ่ะแล้วเจอนางเอลาดอรอบสองนะคะรอบนี้ต้องไม่พลาดฉันจะบิงแล้วก็ลำลำเข้าไปโอ้ยแล้วมันแรงอะไรขนาดนี้วะเนี่ยอ้ายไม่นะได้เดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกันอุ้ยจะสไลด์ไปลำไอ้หูลำแล้วมันกดแข็งอ่ะโอ้โหมันรอดอีกแล้วมันรอดสามรอบแล้วทุกคน
คือมันอยากจะเกาหัวให้ ให้มันหายงงอ่ะ
อยากจะ crazy นะคะแต่ละมื้อแต่ละ day นี่เรามีนี่ก็ได้ดีผมป๊อปเด้เอ้ยมันวิ่งหนีกันไปหมดเลยอะเซ็งอ้าวงี้นะตอนนี้เราเรียกรำใครได้บ้างอ้าวอีนี่มันมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหนวดเดี๋ยว โอ้ยเล่นทีเผลอมากว่าลมตีมาเลยค่ะฉันจะไม่ไหวกับพวกหล่อนแล้วนะเอาป๊อกโกแลตไปเก่งครั่งครั่งรอเรียวข้างจังหวะนี้ต้องยอมถอยกันไปและจังหวะนี้แหละรอเรียวของซินดี้มันจะได้เฉิดฉายตัวแม่ขาวีขอพื้นที่หน่อยค่ะแก๊กเราก็โดนเหยียบเป็นกบชโยไปแล้วส่วนไฮยาก็รับบทเป็นผู้ลี้ภัยลาบูบูนะคะถอยไปนู่นละมาค่ะเราเวทีนี้ก็เหลือแต่ซินดี้ละไปไหนจ้าเอลโซไปไหนจ้าหนีรอดหรอหนีไม่รอดเรานะจ้า bye
รำคาญกระเทย
ตัวแม่มันติดเครื่องแล้วไงมาสิคะฉันจะรำจนกว่าบ้านพวกเราจะไฟไหม้แล้วน้องซิปจะวิ่งหนีไปไหนจ้าเบิ้มโดนอัดตูดไปซะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงผิดพลาดทางเทคนิคนะคะขออนุญาตแล้วช็อตเนี้ยคือฉันกำลังลำหนูหินอยู่อ่ะพี่แกก็ดึงไปเอ้า คืออันนี้เพื่อนในทีมคิดไม่ซื่อนะคะ ขออนุญาตร้องเรียนไปที่กรมประมงแห่งประเทศไทย และนางจัดหนวดเขี้ยวนี่มัน anti รอเรียลป้าดูดิ คือเข้ามาใส่ไม่หยุด เนี่ยคนดูจดชื่อเอาไว้เลยนะคะ challenger ที่ ห้า เนี่ย เนี่ยรู้ไว้ซะนะคะ คนที่ anti รอเรียลเนี่ยไม่มีทางได้ดีหรอกอ่ะจบสักทีเถอะค่ะ ตอนนี้สู้ชีวิตชิบหายเลย ไปเริ่มกันใหม่ในตาหน้าดีกว่า และเปิดประเดิมตาแรกเราก็ได้รับ victory ไปแบบชิวๆอะจ้า ตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ ก็คือเอรันดอร์มันรอดบ่อยเกินไปอ่ะเนี่ย ถ้าเกิดเอรันดอร์มันไม่รอดเยอะนะโซซินดี้ก็ได้เฉิดฉายแล้วป้าตาเนี้ย แต่ถึงแม้ว่าสกอร์ตานี้จะดูไม่ค่อยดี แต่เราก็ยังมีเรื่องดีๆรออยู่ และคนที่ดูบ่อยๆก็รู้ ใช่ค่ะซินดี้หมายถึงเว็บเติมเกมร้านนี้นี่เอง Richman Shop อาร์ โอ วี ลดหนักทุกราคา ถูกสุดในตลาด เติม อาร์ โอ วี ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น และในตาถัดมาฝั่งตรงข้ามก็ได้ first นี่ก็ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวว่าฝั่งตรงข้ามก็จะ first อะไรนะคะไพ่ออกมาเป็นอิกกี้ตุ๊ดเด็กนี่เอง แล้วก็ใช่ค่ะเราก็เคาน์เตอร์ด้วยเซฟล่าตุ๊ดแก่ไปเลยมาเซ่เอา skin ไหนดีนะเอา skin นี้ดีกว่านะคะ ดูตัวใหญ่ดีค่ะปะ skill play ไม่เท่าไหร่เน้นตัวใหญ่ไว้ก่อนค่ะ คือว่าตอนนี้มัวแต่ตอแหลไง <laughs> ก็คือว่าล่าสุดเนี่ยไปเล่นเซฟิล่าป่าเอาไว้นะคะ ลืมเปลี่ยนไงแล้วก็ไปหันทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้ดูอีกแล้วว่าลืมเปลี่ยน spell มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่อยู่หน้าโหลดแล้วเนี่ยแหละค่ะ ชิบหายแล้วเอาผนิตมาเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าอย่าเพิ่งใจเสียนะคะ ถ้าเราไม่ได้ฟาร์มป่าฝั่งเราก็ไปฟาร์มป่าฝั่งเขาสิคะ อ่ะไปเลยกันเลยค่ะเซเฟล่าป่านะคะป่าตรงข้ามค่ะเริ่มเริ่มมาพี่พี่ลิกเตอร์เอาเลยเนี่ยพี่มาเนี่ยไอเฟนิกมันชะโงกหน้ามาดูเนี่ยมันรู้แล้วนะพี่ว่าเราเวทกันอยู่อ่ะแล้วป่าแดงเราโดนอยู่แน่เลย <laughs> ไม่รู้ไม่สนด้วยกูเวทฝั่งนี้เอ้ยเอาเออสวยสงสัยเมื่อกี้อุปทานหมู่นะคะ ไม่มีอะไรค่ะฝั่งนู้นไม่ได้เข้าไปเวทเราส่วนอีซินดี้ก็หาฟาร์มไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ปูเลนข้างก็ไม่เว้นค่ะเอามาเน่แล้วเลนบนกำลังจะโดนไงซินดี้มาแล้วค่ะช็อตนี้ริกเตอร์ทำดีมากเลยนะตรงหมึกมาได้หนึ่ง อี เอ ส่วนซินดี้มาซ้อนแล้วค่ะกด ulti เข้าไป Hear the roar of the sea คือเป็นการปรับประกาศให้ฝั่งตรงข้ามรู้นะคะ ว่าไอ้ที่เค็มๆเนี้ยอันเนี้ยคือน้ำทะเลค่ะไม่ใช่อย่างอื่นเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะเซเฟล่าป่าก็ต้องฟาร์มไปนะคะมาฟาร์มแดงเขาอีกแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้อีกกี้ตุ๊ดเด็กมันมา ขอร้อง เออได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีการโหยแล้วช็อตที่เสียดายมากนะตุ๊ดเด็กโหถ้ามี flicker นะเสร็จชละพยายามจะโยกไปเอานางแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพนมาโอ ulti เลยเหรอเกินไปมุ้ยพี่รับหน่อยพี่อ้าพี่ไบร์ทจัดการไปเลยพี่ตีมันตีมันสวย เม็ดแรกป่าจ้าและในขณะที่ซินดี้กำลังจะไปช่วยพี่ริกเตอร์ที่หลุดไปถึงหลังป้อมนูนก็เห็นเพนพยายามที่จะชนขื่อแล้วก็พุ่งมาทางซินดี้ก็ราคาคนดีที่เอา buff แดงไปอย่ากดหรอ ก็ตบหน้าให้สั่นไปหนึ่งทีนะคะแล้วปลาหมึกนี่พุ่งมาแต่ไกลเลยเอ้ยกด ulti นี้ก่อนค่ะโอ้แล้วปลาหมึกเขาเป็นไรอ่ะทำไมตามมาลึกอะไรขนาดนี้เนี่ยจัดการมาเลยพี่นี่หิวอะไรกันขนาดนั้นน่ะขอโทษนะคะอันนี้เซเฟร่านะคะไม่ใช่ปลาแดดเดียวพวกเธอจะมาหงมาหิวอะไรกันขนาดนี้คะออกไป roam เล่นลึกขนาดนี้เพื่อนด่าแล้วหรือยังคะเนี่ยถึงแม้ว่าซินดี้จะเจ็บมากแต่ซินดี้ก็ต้องวนรถมารับเล่นกลางนะคะเดี๋ยวกลางแตกค่ะแต่นางเออร์เรอร์มันเห็นซินดี้ก็กด ulti เข้ามาถึงในป้อมเลยเหรออ้าวขอโทษค่ะเนี่ยคนดูดูดิมีแต่คนจะรุมรังแกเซเฟร่าของซินดี้อะแล้วนับจากนาทีนี้ไปนะคะทีมเราเริ่มตุยกันแบบผิดธรรมชาติมากเวอร์เฟนิกพยายามที่จะเข้ามาโซโล่ซินดี้ซินดี้ก็พยายามจะ ulti เฮียเดอะวอฟซี่อ้าวชิบหายเฮ้ยแล้วมันจะเหลือไว้ติ่งแมวทำไมวะคือมันหยามกันมากๆเลยค่ะซินดี้รับไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยคือฝั่งนู้นน่ะคือเข้ามาเอาป่าแดงอะไรกันเต็มไปหมดนี่ทีมฉันมีป่าสองคนนะคะให้เกียรติกันบ้างหมึกเล่นเยอะอีกแล้วออกไปฝั่งตรงข้ามมีแต่คนเยอะๆเนาะเออซินดี้ไม่เยอะเลยอ่ะอันนี้พูดจริงนะแล้ววลีที่เขากล่าวกันว่าคนตามตายคนเปิดรอดเนี่ยอันนี้มีอยู่จริงค่ะคือซินดี้จะเข้าไปช่วยริกเตอร์ใช่ป่ะแต่ว่านี่ค่ะนางเออเหรือเออใจมันมาอีกแล้ว แล้วคือริกเตอร์รอดก็ลงเกมสู้ชีวิตบ้างลงเกมชนะชิวๆมาตลอดเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันใช่ป่ะนี่นวลเลยโอ้ยเออเลิกคือเป็นอะไรกับฉันป่ะเลิกมันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวแพ้ได้เลยเยอะหล่อเยอะหล่อเล่นเยอะหล่อนี่ไงแล้วเหลือปลาหมึกคนเดียวก็ล้มลงไปสิคะล้มลงไปห้าแบบนี้ทีมเราก็รีบดันกันเลยสิคะพี่รออะไรล่ะขณะที่ซินดี้กำลังซ่อมเล่นอยู่วงแดงๆพ่อใครมาคะเนี่ยแต่ซินดี้มี ulti อ่ะไม่กลัวนะจ๊ะมาเด้แล้วนางเออเลอเออใจเหาะมาแต่ไกลเลยโอ้ยขออนุญาตซิกแซกนะคะอ้าวยังไงต่อดีล่ะทีนี้คือเอาเอลสูไม่ได้ละสิเอาเรียบร้อยนะคะเอาปลาแดกไปกินเหมือนเดิมนะคะอย่างที่บอกอะค่ะโรมมิ่งตัวนี้มันหลุดเดี่ยวมาแต่ไกลคนเดียวอีกแล้วเรียบร้อยกดแปลงร่างไปก็เท่านั้นละค่ะเพราะว่าโรมมิ่งของเราริกเตอร์จัดการมันแล้วเพนหอมมากลางดงขนาดนี้คิดว่าจะเก็บสี่หรอคะพี่ก็โดนสี่เก็บหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้คาดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะมีมองหน้ากันแล้วค่ะว่าแบบเอ้ยเข้ามาทำอะไรกันน่ะมาตุยตอน timing dark แบบนี้มันไม่ได้ปะแล้ว timing dark สิบห้าซินดี้ก็จะมาช่วยชาลอตเลนบนตรงนี้แต่ว่าไออิกกี้กับเฟนนิกกับมันตามมา oh my god ยังไงดีไม่มี ulti ด้วยพี่โอเฟนิกกี้ก็มายิง <laughs> ชิบหายแล้ว oh my god เพื่อนเปิด dark เลยเพื่อนมันอยู่บนกันหมดเลยค่ะเนี่ยดีมากเลยค่ะเราเดินเกมกันแบบนี้นี่เพื่อนเราเอา dark แบบสบายใจไม่มีอิกกี้มาปาระเบิดลัดนู่นนั่นนี่นี่การเดินเกมแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้แวะไปโด buff ฟ้ามาตอนนี้พร้อมได้สุดๆไปแล้วค่ะไหนมีอะไรให้เล่นบ้างคะจกเข้าไปรอยระเบิดหายไปสองนะคะเหลือเฟนิกตัวเดียวเพื่อนๆยังไงดีแล้วชาลอตใส่วิกสีเหลืองนะคะก็เข้าไปรำกระบี่กระบองถึงในป้อมเลยเวอร์มากนะคะขึ้น H แบบนี้เห็นทีว่าทีมเราจะ easy game easy life เลยหรือไม่เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปบ้างป่าสองสยองไหมล่ะ โอ เอ็ม จี ฝั่งตรงข้ามนี่เม็ดกันให้ลืมเลยนะคะ อันนี้สนุกมากเลยค่ะ เอาไปเลยสิบสิบสิบแล้วในตานี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามมูราดเอลซูอิลูเมีย ถ้าทุกคนเล่น carry ทุกคนจะหยิบตัวอะไรมา ใช่ค่ะตัวนี้ไปเลย ไปกันเลยเทพยอนฉันเลือกนายโอ้โห skin นี้หล่อมา ก oh my god จังหวะนี้เพื่อนในทีมมีการมองหน้าแบบเลิ่กลั่กแล้วว่าแบบเฮ้ย carry เป็นยอนเหรอจะไหวไหมเนี่ยไหวครับพี่เดี๋ยวรอพี่เกิดเดี๋ยวระเบิดยกทีม แต่ว่านางเอลสูเนี่ยมันซูมฉันซูมนักใช่ไหมก็ล่วงลงไปเลยแล้วเพื่อนเรานัวกันจัดซินดี้ก็พยายามใจอยู่นะใจอยู่ลูดรูดโอ้ยโอ้ยกบมันมาจากไหนวะเฮ้ยไม่ไหวอ่ะขออนุญาตถอยก่อนนะ bye ฟอร์เลยไม่รู้ไปเอา kill มาจากใครเยอะแยะนะคะล่อไปแล้วหก kill oh my god แล้วแก๊กบอกให้เราถอยนะเออทิ้งป้อมไปเลยแต่ว่าซินดี้คิดว่าน่าจะยังได้อยู่นะแกเนี่ยไหวจริงอ้วนผอมจอมโซนสู้ตายเออแกก็สู้นะดู คือพยายามยิง creep อยู่โอ้ยฟอร์เรนนี่ก็ลำอะไรเวอร์เดี๋ยวเฮ้เดี๋ยว late game เตรียมตัวเสียแต้มเลยแอ๊กเอางี้นายเชื่อใจเราไหมถ้าเราเชื่อใจกันน่ะเดี๋ยวเราเอาแต้มมาให้นายเองไม่ต้องห่วง บอกไว้เสมอว่าเดี๋ยวรอพี่เกิดเดี๋ยวระเบิดยกทีมนี่ไงรูดฟรีอยู่ตรงนี้ รูดอยู่นะจ๊ะเฮ้ยเอลสุก็ซูมอยู่นั่นแหละเพื่อนมึงตายแล้วอืมมันเอ้ยเอ้ยใครวะอ้าวรูดดิวะรูดดิมูล่าดอมูล่าดออ่านป่านิชาดีๆนะคะรวยซะ I'm not your toy อย่าเพิ่งใจเสียนะทุกคนเรายังไม่แพ้นี่เอา dark โอเคสวยงามมากเลย แล้วกบนางหลุดเดี่ยวมาคนเดียวอะไรขนาดนี้คะเนี่ยว่าจะรวบสี่เหรอเวอร์ฝันฝันค่าฝันแล้วแก๊กเมสาวเดินนำขบวนไปซินดี้ก็ตามอยู่นะเอ้ยรูดรูดรูดมูราดอเดี๋ยวจะรูดให้เยี่ยวลาดเลยเอาหมดฮะตอนนี้แดงเดินก็ไม่เว้นไทยไทยรูดรูดรูดเออพวกเราก็มายืนเต้นอาโกโก้กันหน้าบ้านเขาแล้วฟอร์เรนเข้ามาอะไรดึงเข้ามาแล้วก็ดูดรูดรูดดิรูดแกรกขอบใจนะที่ยืนเป็นเพื่อนเราตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเราจะไม่ทำให้แกผิดหวังเลยแกรกดึงใครก็ได้ตายหมดอะตอนเนี้ยดึงมาเฮ้ยมันดึงใครวะโอ้โอ้ my god เอาก็โอ้ยก็มัน wind walk ใส่เพื่อนเมื่อกี้มองไม่เห็นกันหมดเลยอุ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรฝั่งนู้นล้มลงไปสามแล้วนะทุกคนรำเข้าไปเราเรียวรำแรดแคนดูหนูทำได้ แล้วแก๊กดึงหนักเงามูลัดเออเราเรียวเปิดวงลำอ้าวคือแบบสุดจัดเลยอะทีมเนี้ยเฮ้ยเพื่อนตีเป้าตีเอาเอาสวยงามมากเลย เย่แล้วในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสวยงามวู้ฮู้ cov วันนี้คือมันมาก สนุกสุดๆไปเลยอะใครดูมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่หากชอบ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะ คลิปหน้าจะมาเล่นตัวอะไรรีวิวสกินอะไรเกมไหนให้ดูอีกก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลย ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสนุกมาก